คน
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ช่อง Skycrosster นะคะ กับสกายคนเดิมเพิ่มเติมความสวยค่ะ
วันนี้เราจะเป็นบันมังกรกันนะทุกคน
<laughs> วันนี้นะคะ อยู่กับสกายเหมือนเดิมนะคะ กับเกมเดิมนะคะ Super mecha champions นะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่นหุ่นยนต์ตัวนี้เลยค่ะ น้องแอนโดมิดานะคะ วันนี้อยู่กับคุณเพื่อนด้วย
ใครที่กินข้าวอยู่กินให้เสร็จนะทุกคนเพราะต่อไปเราจะลุ้นระทึกกันแล้ว
ทำไม
ว่าเราจะออกตั้งแต่ 91 คนแรกหรือเปล่า
เออ <laughs> รีบเหรอ
หรือเราจะอยู่กันที่หนึ่งเราต้องมาดูกันว่าเราจะออกคนที่เท่าไหร่
รีบเหรอคะน่ะ
ก็ไม่รู้เนาะก็เมื่อกี้แค่ลองเล่นยังออก
<laughs> เฮ้ยดูชาร์ตหุ่นยนต์เนี่ยอยู่ที่3แล้วเนี่ย อยู่อันดับ3เฮ้ยชาร์ตฝั่งคนไม่ต้องพูดถึงหรอก เขามี skin ก็ปล่อยเขาไป
ไอ้แต่หุ่นเราขึ้นที่สามก็โอเคอยู่นะ
เออ ก็มี skin ไง
เหมือนยืนดูหุ่นยนต์ตัวเองแล้วภูมิใจอ่ะ แต่ถ้าเข้าไปแล้วตายตั้งแต่
ภูมิใจ
99 คนแรกก็ไม่เอานะสาว
<laughs> แกจะไม่ให้ฉันยิงเลยเหรอ แกจะโดดลงไปแล้วตายเลยเหรอ
เออก็เคยบ้างล่ะ
<laughs>
เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วทุกคน
มันก็เกินนะมันก็เกิน เฮ้ยแต่ฉันอยากได้ชุดเนี้ยมากเลยไออันที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นชุดเหมือน
เอามา15 วิสุดท้ายทุกคนเตรียมลุ้นระทึกใครกินข้าวอยู่วางนะครับ
มันสวยอ่ะ ดูดิมีดอกกุหลาบแล้ว ที่ปืน
มันสวยเพราะดอกกุหลาบหรือยังไงสาว
ใช่ สวยทั้ง
โอเค
มันก็สวยทั้งชุดนั่นแหละ ก็สวยทั้ง skin นั่นแหละ
นะ ลงที่ไหนก่อน
ที่เดิมที่เดิมของฉัน
ไม่คิดจะเปลี่ยนที่เลย
ไม่ เปลี่ยนไปแล้วอะดิเลยลงนี้ก็ได้ โรงเรียน ซิคร
ใช่ลงโรงเรียนที่
ู อยากเรียนไง ก็เลยลงโรงเรียน
นั่นขัดกับตอนเรียนมากเลยอะ
ทำไม
สมัยเรียนนะถามหากันแต่คาบว่าง คาบนี้ครูมาไหม
เออ ครับนี้ครูสอนไหม
ใช่จะบอกว่าพวกเราตอนเรียนตรงต่อเวลามาก
ใช่ไหม
โดยเฉพาะเวลาที่ครูไม่เข้าเรียน
เออ
จะจับเวลาเลยพอ10 นาทีปุ๊บออกจากห้องเรียนกันหมดเลย ปรากฏก็มีไว้ว่าถ้า10 นาทีครูไม่มาสามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้
<laughs> ขึ้นห้องเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
อืม ขออนุญาตรับโทรศัพท์ของทุกคน ฮัลโหล อยู่บ้าน
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร ที่ไหนอ่ะ
อืมเฮ้ยเกาะ
อ๋อให้ผัดไปให้เหรอ
เฮ้ยมีคนยิงกันนะคะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
มีคนยิงกันอยู่ทางขวา ฝามือฝามือ
ได้ค่ะใส่กล่องไปเลยแม่ข้าว กล่องข้าวที่ไว้ขายอยู่อ่ะ จะได้กินแล้วทิ้งเลย
ฝามือฝามือ
มีค่ะ ค่ะรอสักครู่นะคะ เมียมาพอดีเลย
อะไร
อ๋อไม่ทำไปให้
อ่า
เฮ้ยบาปใช้คนกินเจผัดกะเพราให้กิน
อืมฝานี่ไง
จะกินผัดกะเพราลูกชิ้นในตู้
เออ
จะขอจบตอนนี้ก่อนอ๋อเขาก็กินที่ไหนเขาทำมาให้ มาแล้วค่ะทุกคน
ให้คนกินเจผัดกะเพราเหรอ
อืมทำได้อยู่
แค่ทำอ่ะได
แต่นี่
้มันไม่เป็นไรสักหน่อย
<laughs> คนชิมนั่งอยู่นี่เนาะ
อืมแค่อยากชิมแค่นั้นแหละ
ประหยัดตังค์ช่วงนี้ฮะ <laughs> ทำไมอ่ะไอ้ท้อป่ะนะ ไอ้ท้อป่ะนะ นี่นอนใช่กันเต็ม
เฮ้ยไม่ใช่
แล้วโอ้หวยมาเมื่อวาน
นึกว่าคน
เจ๊แอน
เดี๋ยว
24 ใบอ่ะ44อ่ะ สี่กว่า
ล่าสุดคือคุยกันเรื่องหวยแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเขาให้เองเขาได้เขาเจอเขาให้เลย
เฮ้ย
ที500ทีละพัน
คน นี่เสียงเดินอยู่
ใช่ลุงอ่ะบ่นว่าอยากได้ตังค์ทำรั้วบ้าน
นี่
แม่บอกว่าเดี๋ยวรอดูผล
เป็นอัด
ปุ๊บลุงโทรเลยเมื่อวานู
เอาล กซองอัดไปเลยค่ะ
โตบ้านผู้ชายเขาไปวันนั้นอ่ะ
ลูกซองอัด
ขนาดตัวไงฉัน ซื้อไปแล้ว เนี่ยมันอยู่ที่เขาจองไว้ อ๋อ
ไม่ใช่คนนะนะอันนั้นอ่ะ อันนั้นไม่ใช่คน แต่เป็น เฮ้ยคน ไอเรามันก็ชอบแจมซะด้วยดิอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ไอเรามันก็เอ้ย โดน เฮ้ยไม่โดน เอ้า แม่งเมื่อกี้อยู่นิ่งๆอยู่เลยทีนี้สึกวิ่ง ยิงเขาเหรอฮะยิงเขาเหรอ คือเขาว่าต้องถูกฉันยิงค่ะ แกไม่มีสิทธิ์ยิงเขาเนาะ ตายไปยังอ่ะสรุป คนหล่อ คนหล่อต้องถูกฉันยิงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ย่าไง ย่าไง มีอีกมีอีกมีอีก มีอีก มีอีกมีอีกนะ มีอีกเฮ้ยเฮ้ย มีอีกอ้าวไม่โดน มีอีก หมดหมด หมดแล้ว มีอีกปะ ไม่น่ามีนะตอนนั้น มีค่ะ ใครบอกไม่มีเอ่ยฮะ ใครบอกไม่มี ไหนกว่า มันอยู่มันมีอีกมีคนหนึ่งอยู่ตรง แถวนั้นแถวนี้แหละ โหแล้ววงบีบมาแล้วฉันยังไม่ได้เก็บของอะไรเลย ตายเถอะ ฉันยังไม่ได้เก็บของที่ฉันยิงเขาเลย วงบีบมาแล้วนู่นไล่ตูดมาแล้วค่ะ ล่าสุด และเพื่อนฉันหายไปนะคะตอนนี้ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่าง เอาเลยดีกว่า หนู วงมันมาแล้วลูกหนูต้องไปกันนะละตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ แล้วคน อาเธอร์ อาเธอซะด้วย อาเธอซะด้วยยังไงติด ติดดี ติดดี
ฮัลโหลมาแล้วทุกคนไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ติดดี โอ้เมื่อกี้แก
ขอโทษทีเมื่อกี้โทรศัพท์เข้า
ไม่อยู่อ่ะโหชุลมุนมาก
แต่ฉันก็ดูอยู่นะ เอาแล้วทุกคนเรามา อย่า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 มาหยอกอย่า
นี่ไงอย่ามาหย่อง หุ่นยนต์
ตามมาได้
กับระเบิด
ตามมาตามมา ลงอยู่ไหนอ่ะ อืม
เยี่ยม
เรียบร้อย ตบมือหนึ่งครั้งทุกคน
ทำไมตบแค่ครั้งเดียวอ่ะ
นะเอาไว้ตบตอนจบทีเดียวไง
อ๋อเหรอ อย่างน้อยก็ไม่99แล้ว
ใช่ไหม แล้วก่อนที่เล่นเกมนี้ที่ฉันดูแรกๆมันจะมีเลข อะไรนะ75
อืม เรียกอาถรรพ์เอา75
ใช่ใช่จำได้ไหมเพราะ75ทีไรแกตายทุกทีเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้ต้องที่หนึ่งเท่านั้นค่ะ
ใช่ เวลาฉันเล่นนะพอเห็นคนขายอ่ะ ถ้ามันมากันเยอะๆฉันยิงให้มันยิงเลย
ทำไมอะ
เพราะสุดท้ายแม่งก็ลุมทำกันอยู่ดีไง
มีคนอยู่ข้างล่างนะ นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เออ ตายไปก่อน ขอของเลยค่ะ เยี่ยม
แล้วมาแล้ว วิ่ง
ขอบคุณค่ะ นี่คือเราเดินหนีวงกันอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> วงมันก็บีบเก่งเก่งงี้ดอก บีบเก่งมากวงอ่ะ นู่นเห็นไหมไปนู่นแล้ววงอ่ะ เดี๋ยวก่อน ขออันนี้หน่อยขออยาก
อ๋อ มันก็
โอเค ไปต่อ แวะเก็บของสักนิดนึง
ขอไปตำพริกให้แม่ไปพริกกระเทียมกระเทียมสามกลีบพริก5 เม็ด แล้วก็เอาพริกไทยเม็ดอะพริกไทยเม็ดใส่ไป3 เม็ดนะให้มันมีกลิ่นหอมของพริกไทยหน่อยพริกไทยขาวอะ จะได้ไปผัดกะเพราแล้วก็เอาลูกชิ้นอะ ลูกชิ้นออกมาหั่นครึ่ง10
ไทยดำ
ลูก แล้วก็เอาหมด ที่ห้า พริกไทยสาม
ตอนนี้เอ้ย airdrop
ลูกชิ้น10 3ครึ่ง แล้วก็เด็ดกะเพราไว้เลย
โน่นคน กระโดดย้องแย้งอยู่ตรงนั้นน่ะ ย้องแย้งหรอ ผิดละหนู ผิดละหน
เล่นกับใครไม่เล่นู
ออกนอกวงอีก แย่แกก็ต้องตาย เก็บ airdrop ก่อน airdrop เฮ้ย อะไรอ่ะ
ระวังเนาะ
เมื่อกี้ฉันไม่เห็นมันได้ไงวะ
ต้อง
มันมายังไงน่ะ
ใครชอบไอ้ของหญิงนะ ฉันเคยเป็นคนผู้หญิงอะแล้วฉันยืนตักทีวีไว้เลยอะ มันก็ผ่านไปสามตัวมันไม่เห็น
เปี้ยง อะไรนะแกพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ฉันบอกว่าไอ้ก้อนโขดหินแบบเนี้ยฉันยืนรอหลังพิงอะหุ่นยนต์มันเพิ่งผ่านฉันสามตัวมันไม่เห็นฉันอะ
เออ
เพราะอะไรวะ
มันมุมมองมันไม่มันต่างกันมั้ง
ใช่ไหม
มุมมองหุ่นยนต์กับคนมันต่างกันไง แกไม่มีสิทธิ์ ที่จะมายิงไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ คิดซะว่าอีนั่นมันจะมาแย่งแฟนแกอะเพื่อน
แล้วทำไมต้องมาแบบนี้ฮะ อย่า
มันจะมาแย่งแฟนแกนะอีคนเนี้ยอย่าไปยอมมันเพื่อนมันจะมาแย่งผัวแกแล้วนะ
อย่ามาแยก
มันจะแย่งผัวแกแล้วอย่าไปยอมมัน
นี่
มันเป็นเมียหลวงนะ
ตอบ
มันต้องอย่างนี้
แล้วมันไปไหนแล้ววะ แม่งเอ้ย ไม่คือประเด็นน่ะ หุ่นยนต์ฉันแตกแล้วอะ โน่น เออ
เราไม่ซ่อมอ่ะ
มันไม่ม
ซ่อมดิ
ี มันหมดแล้ว
เข้าวงก่อนเข้าวงเข้าวง
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง วงมันยังไม่บีบ
อ๋อลงน้ำดับอันนั้นก็เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ดับได้ไงลีดอก
เดี๋ยว
มันดับไม่ได้ โอ้ยโน่นอีกนี่โน่นอีกโน่นอีก เห็นป้าตรงเขาอะตรงเขาเฮ้ยเหลือสองคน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 
เออเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เหลือสองคน โอ้ยมันแปลงร่าง
เพราะมันแปลงร่างอะแย่เลยนะ แต่ต้องหลบมันดีๆนะ แกระวังมันจะมาแย่งผัวแกแล้ว
เดี๋ยว
แกมันจะมาแย่งผัวแกแล้วระวังดี
ว้าว
ๆแกเร็วๆมันจะมาแย่งผัวแกแล้วนะ
มันระเบิดไปแล้วค่ะล่าสุด และออกไปข้างนอกเลยเหรอ ระเบิดไปดิ ตูม ยางไงฮะ ฉันอยู่ข้างในค่ะหนู
นี่ inner มาเต็มเลยประหนึ่งว่ามีผัวเป็นตัวเป็นตน
ทางที่ ไม่มี
ไม่มีผัว ทุกคนคงคิดว่าเฮ้ยเขารักผัวเขามากเลยอ่ะ
เย้ ที่หนึ่งค่ะ
สุดยอดตบมือ สุดยอดเลยทุกคน ต้องขอประทานอภัยบางช่วงบางตอนอาจจะขาดหายไปนะจ๊ะ แกจะไลฟ์ต่อปะ
ไม่ได้ไหลค่ะ
แกจะ stream ต่อไหมแกจะอัดต่อไหม
อัดต่อ
เอออัดคนเดียวไปก่อนเดี๋ยวไปผัดกะเพราให้น้องแป๊บนึง
เออ
โอเคอยู่อย่างนี้แหละ
ให้น้อง <laughs> ให้น้องชายเหรอ
น้องผัว
อ๋อ
น้องผัวหิวข้าวโทรมาสั่งข้าว
ถูก
แล้วด้วยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวปิดเสียงไว้ให้
เออ โอเคค่ะเป็นไงกันบ้างค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะยังไงก็ วันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับหุ่นยนต์ตัวต่อไป บายค่ะ